วันนี้เรามาดูวิธีการทำ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ทุกคน ดอกผักกันจองใช่ไหม วันนี้มดจะทำแจ่วผักกันจอง แจ่วผักกันจองเป็นอาหารแปลกสำหรับมดมากเลยวันนี้ มดไม่เคยทำเมนูนี้เลยนะ ครั้งแรกที่ทำ ไม่เคย แต่ว่าไปเห็นคลิปของเพื่อนๆ คนหนึ่งเขาทำได้ออกมา น่ากินมาก โอ้โห เลยอยากลองจัดวันนี้ เตาถ่านก็ไม่ได้มี เพราะว่าเช้า ตื่นเช้ามาก็ อ่ะ เปิดแก๊สปิ้งย่างดอกผักกันจอง ย่างให้มันรู้สึกว่ายุบๆ เหี่ยวๆ โดนไฟไหม้บ้างอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วของเราก็เพิ่มพริกลงไป พริกหอมกระเทียม เอามาจี่เหมือนกัน จี่บนกระทะปิ้งย่างอเนกประสงค์ของเรานี่แหละ พอปิ้งไปย่างไปได้ประมาณใดประมาณหนึ่งก็เอาออกเนาะ เลือกเอาที่มันยุบๆ ออกก่อน อยากลองชิมในคลิปน่ะ เขามีทั้งเนื้อย่าง ข้าวเหนียวบ่าย รู้จักคำว่าบ่ายไหมทุกคน บ่ายเป็นภาษาท้องถิ่นของบ้านมดเด้อ พอตำแจ่วเสร็จแล้วเอามาบ่ายข้าวเหนียว มันดูเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเนาะ ก็เลยมีความอยากกิน แบบอยากกินที่สุดอะ แต่มันต้องย่างเตาถ่านมันถึงจะหอมอร่อยเนาะ อันนี้แก๊สก็ได้ประมาณใดประมาณหนึ่งก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมดจะหามาทำอีก จะย่างเตาถ่านคราวเนี้ย แล้วก็จะหาเนื้อมาปิ้ง ข้าวเหนียวร้อนๆ คือสิแซ่บนะ มีความอยากกินประมาณนั้นแบบเขา แต่วันเนี้ยชั่วโมงเร่งรีบ ต้องรีบไปทำงาน แต่ก็อยากกิน เพราะมันมีผักกันจอง 10 บาทนะทุกคน ได้เยอะมากผักกันจองอะนะ 10 บาท ปาดโธ่ ได้สองกระทะย่าง ตำแจ่วได้เกือบครึ่งครกอะ <laughs> มันเป็นตาแบบ โอ้ เป็นตาออนซอนดอกผักกันจองเนาะ อ่อนซุบลูบซุบลูบ ดูดอกมันไหม เป็นตาแซ่บ ก็เลยเอามาย่าง ย่าง ย่างในไฟแก๊สแบบเบาๆ มันก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคนดูสิ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรมาหนีบ หนีบ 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 ตัด ตัดให้มันแบบสั้นลง เวลามันกินกับข้าวเหนียวหรือกินกับข้าว มันจะได้ไม่เป็นเส้นใยยาวๆ เนาะ เออ นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ตำ ตำพริก พริกหอม แล้วก็กระเทียม พริกกระเทียมเนี่ยเราก็แกะเปลือกไอ้ที่ตรงไม่ไหม้ออกก่อนเด้อ ตำ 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 ตำให้มันแบบประมาณใดประมาณหนึ่ง ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วเราก็เอาผักกันจองของเราใส่ลงไป ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ยั่วอีกที เอามาใส่ให้เบิด เออ นั่นแหละ ยั่วไป มันกลิ่นมันไม่เหมือนกับเตาถ่าน มดว่านะ มดจะลองปิ้งเตาถ่านอีกรอบนึง แต่รอบเนี้ยก็ได้อร่อยอยู่เหมือนกันนะ ความอร่อยก็โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดเด้อทุกคน ถือว่าอร่อยแซ่บอยู่เหมือนกันนะ มาถึงขั้นตอนปรุงรสแล้ว มดก็จะใส่ผงชูรสนั่น ปรุงผง <laughs> ผงนัว ผงอร่อย เสร็จแล้วน้ำปลาหน่อยนึง เพื่อเพิ่มความหอม ปลาร้าแซ่บเสยพู้นแล้วทุกคน เสร็จแล้วก็ยั่ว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 อีกที ยั่วอีกทีก็กินได้แล้ว ทุกคน มันรสชาติถือว่าใช้ได้อยู่นะ อร่อยเลยแหละ แซ่บเสย เดี๋ยวจะลองปิ้งเตาถ่านเด้อทุกคน เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เบิ่งเด้อ